อืม กินหญ้า เออ เฮ็ดตุลุอยู่อีนี่อ้วนแห้ง มีเอื้อยเพิ่น
ชบา
อืมชบา
อย่างถ่ายวิดีโอ
ย่าเราว่าเราอยากเห็นไอ้ชบาหน่อย
อ๋อ
มันก็ซ้ำแม่มันเลย
เกือบจำไม่ได้
หลังเกือบซ้ำแม่แล้วจักเดือนหรอไหม
แปดแล้ว
อืม ชบา
เมียนบอกมันเกิดมันเกิดกรกฎา
นี่ มันมามา
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
หลังเปียเตียบเสียบ ชบา
มกราคม
ชบา
โอ้ย เออแปดเดือนเลย
อืมเฮี้ยงแม่เพิ่น นี่เอื้อยเพิ่น
ตัวนี้ตัวนี้จำปา ตัวนี้อีมาจะผลแล้วเนี่ย
เออ
ไงกูแม่ยาวกูแม่เลย
อีนั่นก็ตามเอื้อยมาติดติด มันก็ขี่โผใหญ่เถอะวะ